วันนี้พี่ยาจะมารีวิวสต็อกรถของ อีซูซุ ซอแสงมงคลนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ มีให้ลูกค้าดูทุกรุ่นเลยนะคะ มากมายเลยเดี๋ยวพี่ยาจะพาเดินไปชมเลยค่ะ จ้ะอ่าตัวแรกนะ ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกรด แซด นะคะ ตัวนี้ก็คือจะลงแม็กแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว สี่ประตู ตัวนี้จะเป็นตัว แคปโฟแต่แต่งเหมือนตัว X Series นะคะ ตัวนี้แต่งแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยพร้อมส่งมอบเลย เรามีให้ลูกค้าดูทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว รถตอนเดียวนะคะ เป็นสปาร์คตอนเดียวสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานหรือวิ่งงานนะคะ เรามีให้ลูกค้า ดูทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถใช้งานเป็นรถตอนเดียวค่ะ มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว มิว เอ็กซ์ นะคะ ตัว สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว อาร์ เอส เลยนะคะ ตัวท็อปเลย สีดำ แต่งเท่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเลยค่ะ อ่ามาอีกตัวนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสี่ประตู ยกสูง ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสอง เกรด แอล ค่ะ ตัวนี้ก็แต่งล้อแม็กพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเลยเท่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้อาจะเป็นตัว สี่ประตู ตัวนี้มาแบบเดิมๆเลย เป็นตัว X Series นะคะ ตัวต่ำแต่งมาจากโรงงานเลยก็คือ ของจากโรงงานเลยเราจะไม่ได้ทำอะไรนั่นเลยนะคะ อันนี้มาจากโรงงานแบบเท่ๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูนะคะ ตัวต่ำ ตัวนี้จะเป็นเกรด แอล ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งลงแม็กเท่ๆสวยๆแบบนี้เลย พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเลยค่ะ ที่พี่ยาแนะนำไปนะคะ อาชีพค้าขายพนักงานบริษัทนะคะ ออกได้นะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะปรึกษาเคส โทรปรึกษาหรือทักหาพี่ยาก่อนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวเกรด Z นะคะ ตัวนี้แต่งเท่ๆอย่างนี้เลยตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะสียอดนิยมที่ลูกค้าใช้กันเยอะเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสปาร์คนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน เลยนะคะเป็นรถตอนเดียวใช้งานได้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เงินดาวเท่าไรอาชีพออกได้ไหมทักหาพี่ยาได้ ตัวนี้จะเป็นตัวสี่ประตู ยกสูงตัวนี้จะเป็นตัวเกรด L ค่ะอันนี้เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะออกเป็นสี่ประตูทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นเกรด L เกรด Z เกรด M โทรปรึกษาพี่ยาได้จ้ะสต็อกรถเราก็จะมีเยอะแยะให้ลูกค้าดูทุกรุ่นเลยอย่างที่พี่ยาอธิบายไปเมื่อกี้นี้นะคะเราจะมีสต็อกรถเยอะแยะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะออกรถกระบะอีซูซุหรือรถมิวอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีสต็อกเตรียมไว้ให้ลูกค้าเกือบทุกรุ่นเลยค่ะพี่ เดี๋ยวพี่ยาจะพามาชมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะคะตัวนี้จะเป็นเกรด Z นะคะแต่งล้อแม็กให้ลูกค้าเลยนะคะตัวนี้จะเป็นสีบอลเงินค่ะนะคะตัวนี้เป็นสีบอลเงินถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากจะออกสีบอลเงินสีเทาสีขาวมุก อ่าสี ดำหรืออะไรนะคะเรามีให้ลูกค้าทุกรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มิว เอ็กซ์ สองจุดสอง นะคะแต่งล้อเท่ๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ประตูนะคะตัว สองจุดสอง ตัวนี้จะเป็นตัวเกรด L ตัวนี้จะเป็นสีเทา L Boost นะคะตัวนี้สียอดนิยมวัยรุ่นใช้กันเยอะเลยค่ะ สำหรับโชว์รูม สำนักงานใหญ่นะคะสายเอเชียนะคะตั้งอยู่ที่ถนนสายเอเชียอยู่ติดกับบิ๊กซีอยุธยานะคะเวลาเปิดทำการนะคะจะเปิดอยู่ที่ แปดโมงครึ่งนะคะปิดเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาชมรถมาทดลองขับรถนะคะก่อนจะเข้ามาทักหาพี่ยาก่อนก็ได้นะคะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้า ค่ะ สองตัวนี้นะคะก็เป็นรถตอนเดียวสปาร์คนะคะเป็นรถ พร้อมใช้งานเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวอีกสีหนึ่งเลยค่ะ อาชีพค้าขายนะคะเอกสารที่ใช้นะคะก็จะมี statement ย้อนหลังหกเดือนแล้วก็บิลที่เราสั่งของค่ะเอกสารจะไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ ประตู ตัวต่ำเครื่อง สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยสุดเลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกรุ่นทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผ่านไหมยุ่งยากไหมโทรปรึกษาเคสได้เลยค่ะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ ก็จะมี statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน เอกสารใช้แค่นี้เองเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่ ประตู สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกรด Z เลยนะคะ แต่งเท่ๆให้ลูกค้าไปเลยตามอย่างนี้เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ ประตู รถเป็นตัวยกสูงนะคะ แต่เราแต่งตามใจลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เราจะแต่งเหมือนยีราฟแคะเลยนะคะ แต่งเท่ๆให้ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะสนใจอยากได้แบบไหนนะคะ เราจัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ยาจะพาไปดูห้องติดฟิล์มนะคะ อ่า อันนี้นะคะ อะไร พูดตรงนี้เลยปะ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องฟิล์มนะคะ ตอนนี้พี่ยาจะพามาชมรถตัว สี่ ประตูนะคะ ตัว V-Cross ตัว สามพัน นะคะ ตัวนี้เท่ๆ สีสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะใช้ V-Cross หรืออยากจะทดลองขับนะคะ ทักคุยกันกับพี่ยาได้เลยค่ะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัว สี่ ประตูยกสูงตัว X Series เลยนะคะ แต่งเท่ๆ อย่างนี้เลยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจจะเป็นตัว X Series สี่ ประตูนะคะ ก็ ชมมาชมหรือจะเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่ ประตู สองจุดสอง นะคะ ตัวยกสูงเกรด Z นะคะ ตัวนี้ก็ กำลังรอติดฟิล์มอยู่นะคะ อยู่ตอนนี้พี่ยาอยู่ในห้องฟิล์มอยู่ค่ะ พี่ยาพาไปชมรถทุกรุ่นแล้วนะคะรถของเรามีให้ลูกค้าทุกรุ่นทุกทุกเกรดทุกอ่า อะไรบ้างเดี๋ยวก่อนอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ยาจะมาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรถอีซูซุนะคะเราก็จะมีส่วนลดสำหรับรถกระบะอีซูซุให้ลูกค้านะคะ ห้าพัน บาทค่ะสำหรับรถมิวถ้าลูกค้าอยากจะออกรถมิวเจ็ดที่นั่งนะคะเราก็มีส่วนลดสำหรับรถมิวเจ็ดที่นั่งให้ลูกค้า หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าลูกค้ามีรถต่างยี่ห้อแต่อยากจะออกรถกระบะนะคะเราก็มีส่วนลดให้ลูกค้าอีก ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ลูกค้าอยากจะเราออกรถอ่ามิวเอ็กแต่มีรถต่างยี่ห้อเราก็มีส่วนลดให้ลูกค้า หนึ่งหมื่น บาทค่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถ เข้ามาโชว์รูมไม่ได้นะคะเราก็มีรับจองออนไลน์สำหรับลูกค้านะคะโอนเงินเข้าบริษัทอีซูซุ ซอแสงมงคลของเราได้เลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาทดลองขับอยากจะมาชมรถที่โชว์รูมนะคะรถเรามีให้ดูทุกอ่าทุกรุ่นทุกทุกทุกอย่างเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ก่อนจะเข้ามา โทรหาพี่ยาหรือทักหาพี่ยามาก็ได้นะคะโทรมาก็เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้า ค่ะเบอร์พี่ยาค่ะ